ดีจ้าทุกคนก็กลับมาอยู่กับช่องผมเหมือนเดิมกับเกมที่ผมเล่นเป็นประจำก็คือ Dead by Daylight หรือว่าที่เขาเรียกว่าดบดลนั่นเองก็วันนี้ผมจะมาทำอะไรแบบแปลกๆซึ่ง <laughs> คนเขาน่ะจะไม่ทำกันเว้ยนั่นก็คือคุณผู้ชมเห็นไหมครับว่า ผมไม่ได้ใส่อะไรเลย ใช่ผมไม่ได้ใส่อะไรเลยก็คือวันนี้ผมก็จะไปแบบตัวเปล่าๆเลย นี่ไงสภาพนี้แหละสภาพตัวเปล่าเลยแต่นะเสื้อผ้าเนี่ยยังใส่อยู่นะ <laughs> เสื้อผ้ายังใส่อยู่ไปแบบทั้งตัวแล้วก็หัวใจบวกกับฝีมือตัวเองนั่นเอง <laughs> จากที่เล่นเกม Dead by Daylight มานานก็คงต้องใช้ประสบการณ์พวกนี้นะฮะในการฝ่าดงตีนผีต่างๆนานามากมาย <laughs> ไม่รู้ว่าเกมนี้จะรอดหรือจะร่วงรอดูได้เลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าใครได้ติดตามช่องผมมาประมาณสักไม่ดิดูสัก 2-3 คลิปที่ผ่านมาก็จะรู้ว่าเสียงมันแตกใช่ไหมก็ประมาณนั้นแหละถ้าใครได้ดูนะฮะก็เสียงมันจะแตกซึ่งถ้าฟังแล้วเนี่ยคือแม่งแบบฟังไม่ได้เลยใช่ไหมผมก็เลยแบบไปหาวิธีแก้ไมค์ใหม่แบบงมหาเลยว่าปรับนู่นปรับนี่มันปรับยังไงทำยังไงให้มันแบบเสียงมันใสเสียงมันคลีนหรือว่าเสียงมันทุ้มจนผมแบบปรับมั่วจนเจอนะฮะถ้ากลับให้แบบกลับไปปรับเหมือนเดิมอีกรอบก็คงแบบไม่รู้แล้วว่าแม่งปรับยังไง <laughs> ไม่ก็อาจจะซื้อใหม่ไปเลยก็ณตอนนี้ก็คือไมค์ผมนั้นปกติดีแล้วก็จะมาแคสเกมนี้แบบทุกคนแบบฟังได้แบบสบายสบายเลยไม่มีแบบเสียงแตกให้เห็นกันอีกแล้วนะก็มารอดูเลยว่าเกมนี้เนี่ยผมเนี่ย <laughs> จะรอดหรือจะร่วงนะฮะ
ตาแรกก็ไปอย่างรวดเร็วนะครับแต้ม 4,000 นะตอนนี้ก็เป๊ะๆหน่อยนะขอ
<laughs>
2,000 พอโห
จะมาแข่งกันปะล่ะใครร่วงไวก่อนอ่ะ
พี่จะสู้ผมได้อ่ะพี่วิ่งใส่ฆาตกรแข่งกับผมเลยดีกว่า
เฮ้ย
<laughs> เอาดิพี่เอาตาดำมาเลยอ่ะแล้ววิ่งใส่เลยอ่ะใครเจอก่อนก็ให้รู้กันไป
ได้
แล้วพี่จะ no
ไปจัดไป
แล้วพี่ จะ no perk ได้ไงพี่บอกผมเลย
เอ้ย ลืมไป
แป๊บนะแป๊บนะแป๊บนะ ขอเวลาแป๊บนึง
เฮ้ยเราอยู่กับคอเด็ด
เปิดได้วะ เปิด
เฮ้ยโอ้ย Hex Ruin Hex Ruin
เอ๊ะเหรอ
Hex Ruin Hex Ruin perk Hex Ruin Hex Ruin
ช่างหัวแม่งไอ้สัตว์ แล้วมึงไม่ปั่นต่อด้วยนะฟิล
ดูหา โทเทมครับหาโทเทมครับว่าง
หากล่องไปหากล่อง <laughs> เดี๋ยว
อ้าวเยี่ยมเล
อะไรเหรอ
ย
อยู่บ้านเล็กน่ะ
อะไรเหรอทุกๆคนเกิดอะไรกันขึ้นเหรอ
อยู่บ้านเล็กน่ะ
พอดีว่าเรา
อยู่บ้านเล็กน่ะ
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์
โอเคอะทำต่อ
ชัดเลยแฮก ไอ้ตัวเตี้ยๆแฮก
คุณป้านั่นเองคุณยายนั่นเองนะโอเค
คุณยายหลังค่อมนั่นเอง คุณยายหลังค่อม
ทำไมมันเข้ามาใกล้เรา
เฮ้ยทำไมเพื่อนลากทำไมเพื่อนลากมาทางเนี้ย
เฮ้ย
หนึ่งทีไปดิโหหนึ่งทีไปดิบอกแล้วใครล้มก่อนเหรอใครล้มก่อนกันเหรอโอ้โหไม่ต้องห่วงเลยเรื่องแบบนี้เนี่ย ของถนัดเลยแหละเราอ่ะ ใครปั่นอยู่ไม่รู้
หน้าด้านเอาดิหน้าด้านอ่ะเอาให้เสร็จเลยเอาให้เสร็จเลย เอาให้เสร็จเลยเอาให้เสร็จเลยเป็นไงล่ะหน้าด้านอ่ะหน้าด้านหน้าทนอ่ะ
จังเลยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
<laughs> ก็มา
เฮ้ยน่าเกินไปละเฮ้ยน่าเกินไปละ
มันมีธานาโทมันมีธานาโท
เอาดิก็มาดิ
ทารัตพวกเขาเรีย
คุณตามถูกคนแล้วคุณก็มาดิคุณตามถูกคนแล้ว
ใช่ไปตามเจ้าของคอนเทนต์อย่ามาตามผม
<laughs> คุณตามถูกคนแล้ว
เยี่ยมยอดกระทิงดอง
ตามผมก็เท่ากับ ตามผมก็เท่ากับทั้งวันนะครับตามผมก็เท่ากับทั้งวันน่ะ ตามมาดิมาดิมีเท่าไหร่ใส่มามีเท่าไหร่ใส่มา ผมได้หมดถ้าสดชื่นระวังลื่นถ้าสดจัดได้หมดถ้าสดชื่นระวังลื่นถ้าสดจัดเอาดิหลบได้หนึ่งดอกครับจังหวะนี้จังหวะนี้จังหวะนี้จะโอ้โหเกือบแตกครับเกือบแตกแต่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
พี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหน
นี่
ได้อยู่ได้อยู่
เข้าใกล้ผมมาเรื่อยๆแล้วเข้าใกล้มาเรื่อยๆแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ยังไงยังไง
ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่
ยังวนอยู่ยังวนอยู่ยังไง
ได้อยู่ได้อยู่ <laughs> ก็มาดิครับ no perk no care ไอ้เหี้ยพูดมากจนกูแตก
ไว้ไว้ไว้
<laughs> ไอ้ไม้เดียวเองอ่ะก็ถือว่าไม้เดียวเอง มัวแต่พูดเมื่อกี้ลืมมองทางโถ
โอ้
เฮ้ยผมเจอกล่องแล้วนี่แหละที่ผมตามหา
เอ้าฆาตกรไปไหนอ่ะไม่
พังไม้พังไม้
ไม่อุ้ม
พังไม้อยู่ อุ้มละอุ้มละ
เฮ้ยพี่ผมเชื่อว่าของที่ผมจะได้เนี่ยมันจะทำให้เราพลิกเกมเว้ย
ใช่โดยเฉพาะกุญแจ
นี่ออกมาเป็นโอ้ยกระเป๋าเขียวเอ้ยกล่องเครื่องมือเขียว
เอ๊ะแต่มันไม่วางหลุมว่ะ
ดี
เฮ้ยผมเจอโทเทม
ฆาตกูขอโทษ
มาเลยมาเลยช่วยเลย
ผมเจอโทเทมไฟแล้วผมเจอโทเทมไฟแล้วพี่
ช่วยเลยคลอเด็ด คลอเด็ด
ผมเจอโทเทมไฟแล้วพี่อยู่หน้าพี่เลยอะโทเทมไฟอะ
เอาไหนไหนวะ
เดี๋ยวผมไปปลดเองเดี๋ยวผมไปปลดเองผมเจอแล้วผมเจอแล้ว
เอาเร็วเร็วเลย คลอเด็ด คลอเด็ด
ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
I need a healing ฮัลโหลคลอเด็ด จะหนีแล้วทำไมอะคลอเด็ดมานี่มานี่
เขาไม่เซฟโทเทมไฟป่ะเขาไม่เหมือนจานเจเขาไม่เซฟโทเทมไฟ
<laughs>
จานเจแม่งวางหน้านี่ <laughs> ปกติ
ฮัลโหลฮัลโหลคลอเด็ด
โทเทมปลดไปแล้ว3นะครับปลดไปแล้ว3ไม่ต้องกลัว no one นะครับจังหวะนี้
Yeah
ก็บานแล้ว
เอ้า
yeah
หาเพิ่ม
very good very good good job good job
อ้าว
อาการมันเป็นยังไงฝั่งนู้น
อาการเป็นยังไงวะ
เดี๋ยวอาการเป็นยังไงไม่รู้เดี๋ยวใครมัน โอ้โหอาการมันเป็นยังไงไม่รู้โอ้เดี๋ยว
เอ้า เอ้า เดี๋ยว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 
ไก่เจอคนนั้นล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูว่าตะกี้กู
มันห่วงเครื่องบ้านเล็กมันห่วงเครื่องบ้านเล็กมันห่วงเครื่องบ้านเล็กแตกแตกกูแตกกูแตก
หิวหน่อยหิวหน่อยหิวหน่อย
โอ้ยรู้ยัดไม้หรือเปล่ากูยัดไว้ก่อน ไม่รู้ยัดไม้หรือเปล่ากูให้ไว้ก่อน
ไอ้เหี้ยตะกี้แบบพี่ผมนึกว่าผมจะโดนอุ้มแล้วไอ้เหี้ยทำไมแรงสีมันโลดเล่นโลกอย่างเงี้ย
อ๋อ
เล่นโคตรโลกอะไรเงี้ย
ลกเกินลกเกินอะเราลกเกิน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 
เอ้ยเอาหน่อยเอาหน่อย
ลกเกินลกเกิน ลกเกินมาดักหน้ากูเหรอไม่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 
ให้ killer เขารู้หน่อยว่าคนชื่อฟิล์มนั้น
ไม่ไม่ไม่ก็เฮียแล้วไม่ก็เฮียแล้วอุ้ยอุ้ยโหทั้งวันทั้งวันไม่ทันโดดแล้วตามไม่ทันจังหวะนี้
สุดยอดแค่ไหน <laughs> โอ้ยเหี้ยใกล้กันเลยสัตว์
กูว่าแล้ว กูว่าแล้ว
ใกล้เลยใกล้เลยอย่างนี้ระยะเผาขน
แม่งเอ้ยเห็นโนเปิร์ก็ลำบากเหมือนกันนะเนี่ย
<laughs> ไม่นะ
โอ้อะไรอะคุณ
อย่าบอกนะตรงนี้เลยว่า
เหี้ยใกล้กันเลย
ใกล้เกินไป
ไกลชิบหายเลยไกลชิบหายเลยดีกว่า
ระยะเผาขนมาแล้วมาแล้ววิ่งฉีกซ้ายนะฉีกซ้าย ฉีกซ้ายไป
ได้ครับได้ครับ
ไอ้
เลยไปเลย
ซ้ายพี่หรือซ้ายผมมันต้องขวา
พี่ใช่ไหม
ไปเลยไปเลย
ผมสิ
ไปเลย
มันต้องขวาผมสิ
แทงให้แทงให้
ปั่นต่อนะปั่นต่อไม่รอแล้วนะ อุ้ยตกใจ
อยู่กับพี่อยู่กับพี่อยู่กับพี่
ผมมาหาเพื่อนผมมาหาเพื่อน
ยังไล่อยู่ใช่ไหม
ผมซ่อมผมซ่อมผมซึมผล
อยู่กับพี่อยู่กับพี่
เจ็ดแม่
ส้มผลส้ม
อยู่กับพี่อยู่กับพี่ก็มาดิก็มาดิ
กู กูลืมไปเลยว่า
no perk อะ no สน no care
กูลืมเลยว่าอี ตัวนี้มี กูลืมว่าอีตัวนี้มันมีอีนี่เว้ย
no สน no care no สน no care ครับ no สน no care จังหวะนี้ฉีกแล้ว อยู่ทำมะเขืออะไรล่ะ
นั่นสิอยู่ทำมะเขืออะไรเพื่อน
คือ
<laughs> อยู่ทำมะเขืออะไรล่ะ
ทำมะเขืออะไรเพื่อนอยู่ทำมะเขืออะไรเพื่อนนั่นสิอยู่ทำมะเขืออะไร
หลุดแล้วหลุดแล้ว
เอ้า เอ้า
แหมแท็บทำงานแต่จังหวะที่มันอุ้มกูพอดีสุดยอดว่ะ เฮ้ยมันวางสัญลักษณ์มันวางสัญลักษณ์หน้าผมมันวางสัญลักษณ์หน้าผม
เฮ้ย เพิ่งวางเนี่ยนะโอ้
ย่อมาย่อ
late game เพิ่งมาวาง
มันวางตรงเนี้ย
เชี่ย ตะกี้แม่งวางขึ้นทีกูตกใจเลยสัส
นาย
ย่อมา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 
เมื่อกี้นายเพิ่งปั่นเสร็จใช่ปะ
ฮะ
โยมา
เพิ่งปั่นเสร็จป่ะเมื่อกี้
ใช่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 
โยมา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 
ทำไมโดนตีทุกคนเลยล่ะ
เฮ้ยเฮียไม่มีใครไปช่วย
พี่ไปโย
จากวัดเราหน่อยเหรอ
มันอยู่กับผมมันยังอยู่กับผมมันอยู่แถวผมมันอยู่แถวผมมันโซนมันโซนกูอีกแล้วเหรอ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ไรได้ไม่ได้
คนแรก
เราจะปล่อยตายอย่างนั้นไม่ได้เราจะวิ่งใส่เลย
มันวางไว้หนึ่งมันวางไว้หนึ่งมันวางไว้หนึ่ง
นายก็ฮิวเร็วๆหน่อยสิเพื่อนจะตายก็เห็นไหมน่ะ
พี่โนเปิร์กสัตว์
<laughs> อะไรกูว่าไปแล้ววิ่งใส่แล้วจังหวะนี้ฆาตกรเหรอ
ไม่ต้อง ผมมีเวลาอีก10
ทันปะวะ
วิ
เอ้ยทันปะวะ
9 8
ไอ้เหี้ยทันปะวะ
7
พี่ใช่ไหมตัวผมอยู่นี่อยู่นี่
5
เฮ้ย
4
เพื่อนไม่
3ไม่ทัน 2
ไอ้เหี้ยโอ้โห
1 0
เรือพออ้าวหลุดละหลุดละหลุดละ
โอ้ตรงหน้าเลย
ฆาตกรเหรอ
เปล่า
ฆาตกรหลุดจากกูไปละ
กูก็หลุดแล้วเหมือนกัน
โอ้ ตรงหน้ากูเลย ห่างแค่เพียงเอื้อมมือแต่มันคือแสนไกล
มีกล่องเครื่อง มีกล่องเครื่องมือเขียว
เอ้าฟ้าไปแล้ว
มีกล่องเครื่องมือเขียว
ฟ้าไปแล้วใคร ว้ามากูตกใจยัดแม่
ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ
วาเป้าวาเป้าวาเป้า
อื้อหือหนึ่งแต้ม
ไม่วาด้วย
ไอ้เหี้ยตกใจหมด
เช็ดแม่เอ้ยไอ้สัตว์ เหี้ยเอ้ยกูจะวายสัตว์ไอ้เหี้ย
อยู่กับนายเหรอ
ไม่อยู่กับเพื่อนมั้ง
เฮ้ย หนึ่งโทเทมแกใครแงะอยู่วะน่ะ
กูเองอะ
เออ
<laughs>
มีกล่องว่ะตรงนั้นมีกล่องว่ะ
เชี่ยเอ้ย ตรงไหนตรงไหนตรงไหนเฮ้ย
นั่นน่ะ เดี๋ยวดิ
ของดีเอ้ามันหายไปไหนอะ ทำไมมันไม่วาร์ปมาตั้งแต่กี้แม่ง
อยู่กับเพื่อน ไม่อยู่กับเพื่อนดิ
มันจะเลือกไงว่ามันจะ warp หรือไม่ warp
ใช่แต่ตอนผมมันเลือก warp นะไม่รู้เพราะอะไร
ไอ้เชี่ยมันมามันมา
แต่ตอนผมมันเลือกว่าอ้าวมันมี perk อะไรอีกอะ
พี่เชื่อมัน
มันมี perk อะไรอีกอะทำไมมัน
เอาก็มาเลยครับ
สู้พี่สู้ เปิดอะไรเพื่อน
ไอ้ทางขวานั่นคืออะไรทางขวา
ทำไมเดียว ไม่ตะกี้มันโทเทมธรรมดาไม่ใช่โทเทมไฟ
เออทางขวา อ้าวที่แกะไปไม่ใช่อันนี้เหรอจะบอกที่แกะไปบิโอโฮปอ่ะ
ไม่ที่ไม่ใช่แต่มันมีโทเทมแค่
เฮ้ยใครปั่นตรงเนี้ยถอยถอยถอย
วิ่งหาโทเทมก่อน
ถอยจ้าถอย
โถ่ไอ้เหี้ยเอ้ยตกใจไอ้สัตว์
ตัวแม่งเตี้ยมองไฟไม่เห็น
เฮ้ย เฮ้ยฟังอะไรเยอะแยะ เฮ้ยเหี้ยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเขาปล่อยว่ะ
เฮ้ยแม่งวาร์ปมาแม่งวาร์ปมา
แล้ววับ
เขาปล่อยว่ะก็ว่าอยู่เมื่อกี้จูดีหายไปไหน
วาร์ปมา
ย่อเอาย่อเอาแหม่ย่อเอา
เย็ดแม่ ตกใจ
เอ้าแล้วแกะโทเทมไฟไปอันหนึ่งมันคืออะไรวะที่แกะ
มันไม่ได้
ไม่รู้อ่ะ
ไปอันแรก
โทเทมไฟ
ไม่ใช่เฮกรูนอ่ะไม่อันแรกที่กูแกะอันแรกสุดที่กูแกะดิมันไม่ใช่อันนั้น
ไม่ใช่ มันก็ไม่รู้อ่ะ
ต้องเป็นสัก perk ของมันอีกอันหนึ่งอ่ะ
แกะไปอันหนึ่งอ่ะจำได้ที่บอกว่าที่โดนแขวนอยู่แสดงว่าเหลืออีกอันหนึ่งอ่ะอยู่ไหนวะ ย้อนว่ะเขาไม่มีการหน้าต่างคนเนี้ยเล่นเลย
ยาวๆเลยนาย
ยาวๆยาวๆเอ้ยยัดเค
ยาวๆเลย สวยยาวๆนาย
ติด ติดติดติด
เสร็จแล้วเสร็จแล้วหนึ่ง กำลังจะปั่นอีกหนึ่งอยู่ อึดใจไว้แข็งใจไว้
ผมไม่มีอะดรีนาลีนอ่ะ
มันมีสาวมันมีสาว
เรากำลังปั่นอยู่กับเพื่อนคู่กันอยู่
เลี้ยวเลี้ยวกันมันบอกเลย
เอาว่ะนายเกมนี้เขาเฉิดฉาย
ตื้อเรียบร้อยเฉิด
อ๋อไม่ทันว่ะ
ไม่น่า
ฉาย
72 ไม่ทันว่ะ
พูดเลย
ลงไปนอน
ไม่ทันว่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนายเฟสแรกวะ
เฟสแรกเฟสแรก
โอเคโอเคปั่น
เราขายครั้งแรก
เพื่อนกำลังรอไปช่วยอยู่มั้ง
เพื่อนมี Borrowed Time เพื่อนมี Borrowed Time
มันวางนะมันวางนะวางอัคระ
สวยเพื่อนมี
เพื่อนมี
อัคระอัคระ
บอลไทม์
เพื่อนมี Borrowed Time
ทางนี้กำลังมาได้สวย
วางไว้สองที่เลยวาง ไว้สองที่เลย โอ้โอ้ไฟช็อตไฟช็อตแม่งเอ้ย กูควรซื้อไอ้นี่ใหม่ละปลั๊กพ่วง
เพื่อนกำลังมาเพื่อน
ระวังนะระวังนะคอเด็กระวังนะคอเด็ก
ไม่เป็นไรเพื่อนมี Borrowed Time เพื่อนมี Borrow อ้าว
สวยอ้าวเฮีย
Borrowed Time
โอ้เพื่อนช่วยอะไรอย่างนั้นอ่ะไม่ได้ละ อาการเนี่ยมันไม่ดีละอาการอย่างนี้ มันจังหวะตอนช่วยพอดีบ้างเมื่อกี้
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
แค่นอนช่วยพอดีมัน warp มามัน warp มา
หลุมอยู่หน้าเพื่อนหลุมอยู่หน้าเพื่อนหลุมอยู่หน้าเพื่อน
โอเคโอเคโอเค
ใช่เหรอใช่เหรอ
เนี่ยหลุมอยู่ตรงนี้เลยเนี่ยทางซ้ายเพื่อนเอ้ยทางซ้ายเพื่อนอ่ะ เดี๋ยวนะหมุนมุมกล้องทางนู้นก็อยู่ทางขวาเออใช่แต่
มันมาทางซ้ายทางซ้ายนี่
นายตรงนี้บ้านเล็กใช่ป่าวะจำหนึ่งนะเช็คก่อนเออใช่หลุมอยู่บ้านเล็กโอเคพูดงี้ดีกว่าง่ายดิ
มัน
อยู่ตรงหน้าเพื่อนเหรอ
ผมมันวางคาราไว้หมดเลยอ่ะ
อยู่ตรงหน้าเพื่อนเหรอ
มันโซนหลุมไปแล้ว
ที่ห้องแล้วมี
ย่อพี่ต้องย่อมาพี่จะได้ไม่โดน
พี่อย่าเพิ่งดึง
ไปไปไป ตายแทน <laughs> นายทางซ้ายมีไหม
ไม่ทันแล้วล่ะพี่
ไม่ทันไม่ทัน หลุมไหนวะ
เฮ้ยพี่คานไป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 พี่คานตรงไปพี่คานตรงไปทางซ้าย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 ตรงไปตรงไปทางซ้ายโอเค
ซ้ายขวาวะ ซ้ายโอเค
ตรงนี้ไหนจำไม่ได้ซ้ายหรือขวาวะซ้ายก่อนซ้ายก่อนโอเคผมไม่เห็นอะไร
ไม่ <laughs> จะรอดละ
มันรอพี่คานไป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 หลุมคานไปหลุมข้างหน้าไปข้างหน้า
เนี่ยหน้าพี่หน้าพี่เลยนะ
เพื่อนปล่อยตายเพื่อนปล่อยตายเออ เพื่อนปล่อยตาย
เพื่อนรู้เพื่อนรู้เพื่อนรู้
เพื่อนปล่อยตาย นายปล่อยตายต่อเลย
ทันปะวะทันปะวะทัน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 
เอาวะ มันเห็นหลุมปะวะมันเห็นหลุมปะวะ
ไม่รู้ไม่แน่ใจพี่ไม่แน่ใจ เออพี่รอดแล้วโอเคคอนเทนต์นี้จบ
คอนเทนต์นี้จบหรือเปล่าเรามาดูกัน เฮ้ยนายปล่อยตายนายปล่อยตายจงเปิดหลุม
อ่ะ
ตายแล้ว
จงเปิด Open the door
ทันปะวะทันทัน
ไม่น่า
Open the
ทันทัน
เลยอ่ะ
door <laughs> โอ้ย
จบแล้ว
<laughs> จบแล้ว มันจบแล้ว
จบแล้ว
<laughs> มันจบแล้ว
มันไปปิดด้วยมันไปกระทืบไปด้วย
โอ้โหตอกย้ำกูไอ้เหี้ย คอนเทนต์นี้จบอย่างสวยงาม
โอเค
โอเค
นายตาย
ครับแล้วผม ก็คือผู้ชนะนะครับผมไม่ต้องห่วง
ถ้ากูมี perk นะกูจะจุกได้นานกว่านี้ จะมีไดฮาร์ดไม่ใช่
นายนั่นคือตายเร็วสุดเลยใช่ไหมตอนโดนแขวน
ใช่มันช้ามันช้า
นี่ไงบอกแล้วปลดไปเนี่ยไอเนี่ยคือกินความหวังเนี่ยบอกแล้วเนี่ย
ตีทีเดียวล้มอ่ะเออ
เนี่ยดีนะปลด